อ่า ฟังนะจ๊ะเจ๊
หกมาดิ
เจ๊กำลังงงช่วงนี้
บ่ กำลังงงว่าตั้งสิทธิ์กันปานนี้มันสิหนีสี่ไปไส
อืม
หนีบ่ได้
หกสาม
เอามาได้เด้อเต็งหก
อืม
เท่าไหร่นี่
สามพัน
3,000นะ64กันไว้
เอาวะ62
เอาบ่
เอาบ่บ่เอา
คันบ่เอาก็ ชม
เอาบ่
จะคือบ่เอาอยากมากก็สิเอา
เจ้าจะให้คอยไปเจ้าไปใส่
เจ้าประจำเจ้าได้
เต็งสามไม่ซื้อเนี่ย
เออนั่นแหละข่อยมาก ข่อยจะมาเต็งหา
อ้าวชม เต็งสาม กินไปนะ
โอ้ เสีย15,000แม่นบ่
อันนี้เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,000 1 2 3 4 5อันนี้ค่อยขึ้น62ให้ไป
เสีย 30,000 ดิ
อืม
ข่อยเสียจักหมื่น
30,000ทั้งเบิด นะคันคนบ่อยากเนี่ย บังคับจิตใจกันนะ บ่อยากได้หลายปานนั้นนะ
ซื้อนะกินอยู่เงียบๆแล้วนะว่าแต่
เออเดี๋ยว FC เจ้าสิว่าโอ้กินแต่เจ้เจ้ อันนี้กินแต่เพิ่นก็สิว่า
เอาไป
เจจ่ายมาอีก
อ่า
เต็ง61,000
เต็งหกอีก7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 10ไป
หกสามสามใบ
63อีก
ไม่แห้ง
งงงง
งงง
อยากแล้วงง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไป
อ่ะฟัง เอาละเริ่มงงแล้วเจเริ่มงงแล้ว
1 2 3
เรียบร้อยเจเริ่มงง
อีซีรีงง
เจเริ่มงง
อีซีรีมันงงแต่ตอนนี้ บ้างจะไปจังไง ตอนนั้นมันออกยังว่าขยันเนี่ย
หกเจ็ดละลูกขยัน
หกติ ลองมือ เอาลองเบิ่ง11ก่อนบ่
เอาว่าหก
บ่
บ่เอาเอาเต็งสองค่ะนะเต็งสองให้
เต็งสองเด้อ
อืม
เต็งหยังก็บ่ค่อยถือมันงงๆเด้ เอ้า
อ่า
เปิดขึ้นเด้อมันแดะมันทั่ว53
5 3 บ่มีตัวถือตัวนี่กินเบิร์ด
เอา เจ้าก็อยากเขาเลยโห
กระยักกันนี่ดิ ก็อยู่ในนี่แหละ
<laughs> บ่ได้เลยเด้อจับขึ้นเงินเพื่อเบอร์เด้อ สิเคลื่อนก็บ่ได้เคลื่อน
มือหนึ่งเนาะ
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป
เป็นงงๆว้าวๆเด้อ
ฟัง
บ่ถือตานี่มันแสดงว่าเงินเบิด
ไฮโลมีแต่ต่ำเนาะเจ๊เนาะ
จังหวะนี้แหละ
สาม ติ่งหกเดี๋ยวละ
ฮะ
ติ่งหกดูดู
เอามาเต็งหาได้เต็งหก
เป็นเต็งหาบ่
หาต่ำอยู่ในหานี่แหละ ไปใช้บ่ได้ดอก
เอาชม นิ่งยัง
ยิง
เอามาพี่
เอาไปใช้
เต็งหาพี่
ติ่งหาอีกวะอืม
แล้วก็มาหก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 อย่างวะมาใส่หาสามเลย
สองใบ
ดอกไปไว้ด่ะ
ล้อมไปหมดแล้วนี่คือการล้อม
นี่คือการล้อมนั่นไง
เรียบร้อย6 3เอียว
ปะโถเสียเงินอีกแล้วนี่
ล้อมไปหมดแล้วล้อมไปหมดแล้ว
บอกแล้วว่าเขามาถึงนี่เสียเงินเบิดเงิน
บอกแล้วล้อมไปหมดแล้ว
เท่าไหร่นั่นอะ15,000ไหม
อุตส่
เจ็ดติ่ง5,000บ่
15,000
าห์เบ้าเปื่อยๆไปให้กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาเนี่ย6
โอเค
3บอกแล้วว่าเบ้าเปื่อยๆว่าไม่จะตามยังมาลงอยู่
จักใบหก
หกเอียวสองใบก่อน
หนีก่อนเดี๋ยวเจสิลงตำ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เต็ง 65,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3
ครบแล้ว
ยัง 15,000
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
โอเค
โอ้
อ่ะฟัง หนีตำก่อนเดี๋ยวเจสิลงตำ
หกอีก
หกอีกเหรอ
ดูขยันได้จีหมกแล้วเนี่ย โลกเอา
หนีตำยังวะ บางหันออกสูงน้องเนาะ
สู้มองใดหกสามเอียว
คนบุนี้ระบาดคนบิดปัน
เออหนีตำหา โอ้ยเจเสือไปกดรีโมท เอาว่าเจ ยังไง
บ้า
บ้า เรียบร้อย
หกยาวเลยสองใบ
อืม
เอ้า
อ้อ
เปิดด้วยเจ
เปิดดูดิ
เปิดกิน 3 3แล้วก็2
บ่ได้กินงานบ่มีเลยเอาอีหลี
เรียบร้อยกินเบิร์ด
ทำไมไม่สองสามสี่
กินนะเจ๊นะ ขอบคุณที่ใช้บริการ ปูนปูนไปก่อน เอาฟังนะเจ๊
สามต่ำ
โอ้ยตานี่หกมาแล้วเจ๊
บ่ถือครึ่งเด้
บ่ถึงแล้ว เบิดจังน้อยก็เบิด
บ่ได้
เดี๋ยวสิเอาค่าน้ำมันให้ดอกค่าไฟลืมเจ้าอยู่ห้อง เดี๋ยวให้ค่าไฟดอกจัก2,000ได้บ่เจ๊ เดี๋ยวสิเอา10,000บอกว่าโดดกันเบิดหลายสิให้10,000เบิดน้อยให้2,000
เบิดหลาย
เบิดหลาย 10,000
เบิดหลายเนี่ย
10,000เอาไป
มื้อหนึ่งจักสิพอหรือบ่ เอากาก52นี่เอาสวยๆอีหยังนี่
สองต่ำ
สองตามดิ เอาหาตามไป
สูงไฮโลเปิดนี่คันบ่มีสูงนี่บ่แม่นรีโมทข่อย
แล้วแต่ ที่หมดเนาะ
นี่หมวดเจแล้วสิ
รีโมทเจ้643 เรียบร้อยรีโมทข่อย
นั่นนี่
เป็นได้ เป็นยังได้
เจแล้วเป็นยัง
กินนะ ขออนุญาตงาบงาบ
เจ้าเป็นยัง
ติงหา
ตานี่ กดรีโมทลูกคู่มา โอ้แฮงเขย่าแฮงได้ใจวะ
ปล่อยไปก่อน
กดรีโมทลูกคู่ได้ตานี่ คันบ่คู่บ่กินข้าว กินก๋วยเตี๋ยว
หกยังบ่ดิ
หกหยัง
หกเอี่ยว
ที่มีหก กดลูกคู่มาไม่แห้งนะ
6 3นั่นแหละเปิดเลยบัดนี้
เจ๊เจ๊ กดลูกคู่ ตด เต็งห้า หกเอียวต้น52เด่นบ่
เด่นเนาะ
เออ
เอามา ไปใส่ ตำไป
552เปิด รีโมทจงมา โดนหกเอียว โดนหกเอียว สี่โอ้ โดนหนักนะครับ
เจ้ากากยังมึงนี่
คอยเต็งห้า
โดนหนักว่าซะ
เดี๋ยวนะ
นักในชาตินี้มั้ย
เดี๋ยวนะคอย5,000เนาะ
15,000
15,000คอยได้ 30,000 30,000 30,000ตีออกไปไอ้
20,000
20,000
24,000 ตีไป24,000ข่อยได้อยู่6,000
อืม
จะได้6,000 บาท
ข่อยได้ 6,000เดี๋ยว6,000เนี่ย6,000 6,000หักออกในนี้เลยเนาะ
บ่แล้วนี่รอบสองเลยนี่
เอ๊ะมันรอบแรกนะข่อยได้อยู่6,000
อืม
นี่รอบสอง
อืม
รอบสองข่อยต้องจ่าย20,000แม่นบ่ข่อยจ่าย14,000ได้บ่
ได้
เออโอเค <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14ไป
โอเค
เข้าใจ14,000ได้บ่
พูดเข้าหูก็จ่ายได้แต่พูดไม่เข้าหูก็จ่ายไม่ได้
อ่ะฟัง ตามอีกแล้วเจ๊ข่อยว่ามาแน่นอน
มาว่ากับชีเอียวนี่แหละ
สี่เอียวอีหลี100%เสือข่อยนี่
หกเอียวนี่แหละ
อ๋อหกเอียวกับสี่เอียว11ท่อนตัวคำเป็นทรงโอ้โห
ชีวิตนี่แหละ
ไม่เจ๊ยังแม่
เอาแต่ไม่ได้
เปิด
บ่กล้าเอา
เนี่ย
บ่กล้าอยาก
โอ้ออกต่ำ
มันสิตามไปใส่ได้
เรียบร้อยต่ำไอ้โลบ่มีต่ำจักสิว่าจั่งใด10,000แม่นบ่
10,000 แม่นได้
บ่นับได้ข่อยให้เจ้าโลด
เออนับเป๊ะอาจจะเข้า 1,500ก็ได้
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่ละ 9,800 ก็ได้
แปดเก้าสิบไป
เขาจะอยากอยู่เจ้าก็เอาเงินอุ้ยข่อยสิเสียเงิน
อ่ะฟัง
จะมาใส่ซีคืนกันเจ้าอยาก
เดี๋ยวมังแห้งยังสิ
เอาอยากบ่แห้งผมบ่หนีสี
มีสี่อีกดิ
อืมมันสิวนกลับมาดังก๊อก
ข่อยว่าบ่มีจักโต
ข่อยสิเอา20,000 หาสี่เศร้า
อืมวนกลับมาเนี่ยมันดังก๊อกอืม
ตัวนี้เอา 10,000หาใบอ่าตัวนี้เอา20,000จบเลยเจ้าหาสี่มันนี่มาใส่สองสี่มันอยู่กับสี่เอาลงมาสี่ขึ้นโอเค
3,000 คอยเต็งสี่บ่ที่แรก
เขย่ามังแห้งหนึ่งสิมีสี่อยู่นี่
แห้งกับนี้ไปใส่มันขายเสียงซื่อๆจะสิไปอยู่ใส่
หนี เรียบร้อยยังอยู่อยู่บ่ฮัลโหลฮัลโหลข่อยบอกว่าหนี
หาสี่จะสามใบเนาะ
แม่น
นี่
บอกว่าหนีกับว่าหนีไหม
นี่ไปใช้บ่ได้
โอ้เนาะไฮโลนี่แหม 5,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
อืม
เต็งสี่เท่าไหร่
หนึ่งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000 แม่นบ่
10,000 บาท อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม
สี่เอียวเท่าไหร่สี่เอียว
เที่ยว ก็สี่ใบ เอาจ่ายไปพุ่น15ให้ก่อนจ่ายมานี่ใบหนึ่ง
20,000 เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
อืม
12 13 14 15ไป
อันนี้เอาหาใบ20,000
อันนี้ 20,000โอ
บอกแล้วว่าจะเอา 20,000
้ ก็ลงเหม็นแต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เต็งสี่ผู้ใดที่แรกก็เอา
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ของคนงาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ของคนงาม จากสารคาม
ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่สารคาม
จากอุดรไปถึงเมืองขอนแก่นโอ
อุ้ย้
แค่เป็นตะยานแท้ กูสิไปทางไหนบัดทีนี้
บินครั้งนี้แนวเว้ย
สิไปนอนอยู่หกผู้เด้ นี่เจ้าบ่
ให้ ย่านไฮโลคีกันนี่ตาย
หนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าว
เปิดฟ้าเถอะยกขึ้นเถอะเด้อ
เปิดฟ้าแทงเลยหกฮะ จะสิบ่ใส่มันหยัง มันนอนอยู่หกน่ะ
เต็งหกว่ะ
หกสี่
กักหาเอียว
ฟื้นอีกฟื้นอีก สองสามสี่ห้า
พื้นบ่พื้นก็อยู่ในมือข่อยนี่แหละ
ทำไมเธอต้องฟื้นจะฟื้นทำไม อ้าวเต็งหก
อ่ะเปิด
เปิดแล้วเจ๊
จะประกาศหายเหี่ยวดิ โอ้ ไม่มีผล
พาโลด้วยห้าห้าเอียว
เธอจะมีผลได้ยังไงมัน6 3นี่
โอ้ รีโมทเบิร์ดทาน รีโมทเบิร์ดทาน ตาย โมมาให้ข่อยแจ็คโต3,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหก รีโมทว่าทำงานโอ้ตายตาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000ได้20,000
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000ไป
อืม
อันนี้5,000บ่5,000ของไป5,000
เจนั่นละ
ของเจนี่ล่ะเบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
อืม
หกสาม ได้20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000
อืม
เต็งหก15,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ก้อนแรก
ไม่ขอสัก15,000นะ
15,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ก้อนที่สองหมื่นหนึ่งเนาะ11,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
เพราะว่ากัก 11,000 ใน15,000
โอ้
โอ้
เอาไปซื้อทานไหมไป
รีโมท
รีโมทเบิดได้
ทานเบิดทาน
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำนะ
ไป
โอ้ย ไปเจนำตายผู้เดียวตายนี่
รีโมทเบิดทาน
มันนี่สิเมาผู้เดียว ตานี่ฉันเมา มาพระเอกแล้วสิกินเงินห้องผู้เดียวว่างาน
มาติล่ะ มาอยากกันเลยมะ แต่ในคันบ่มักนี่เอาแน่นอน
โอ้ กินน้ำไม่สม สี่หก อ้าว
เต็งห้า
เต็งหา
อืม
เอามาเต็งสาม
เต็งห้า
เอามาเต็งสี่ขึ้น
อ่ะเปิด มันอยู่สี่มันบ่นี่
แค่นั้นสิ อืม
เหลือกลับมาอยู่สี่
อืม เต็งสามแต่ก็ดีแล้วหามันนี่
<laughs> ได้แค่สามนะ
อืม
กินแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสาม21เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11อ่ะ เหลือเต็งสามหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบว้าย
เต็งสาม
นี่รู้ยังมีแต่หกกับสามมาเนี่ยเอา เปลี่ยนชุด
ช่วยไม่ได้เปลี่ยนฟ้านะไหม
ฝาโปเปลี่ยน เอาฟัง
มันไม่เปลี่ยนฟ้า
อ่ะฟัง
มาป่ะเจ๊
ไหนอยู่
ได้อยู่
คาปูนคาเจล
เสียเสียสาม สามสาม
หก
หกสามเอียว
ยาย
สเต็ปกลาง สองสามสี่สันติโอ้ยมันบ่ออกปานนั้นดอก
ห่วย
ห่วยหยัง
สิว่าเอาได้
ห่วยบ่มีน้อง
หกสามตัวมันยังออกมา
เต็งต่ำสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาตับเดียว กินยังบอกกันลงตับเดียวติงต่ำไปก่อน
อ่ะเปิด ชม
เปิดให้นะเจ๊
ต้องตามแบบติ
แมนเดี๋ยวเราเฮียกอยู่
ตีบ่ยากติ
อยากแค่หยังคอยเป็นเจ้ามือ
จังหวะอยากคิดอยาก
อยากเป็นบางบาท
อยากเป็นบางครั้งบ่
เปิดให้หน่อยค่ะ
อ่ะเบิ้ง
โอ้โอ้เพลเลยเบิดบบุญจ้ะ
อืม11 ไฮโล
เบิดบุญจ้ะ11จ้ะ
บนบุญ
ถึก32อยู่ ยังนำมาถืออยู่บ่ติ
อืม
4,000เนาะ
มาสิถึงหกอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เจอละ ไฮโลไม่แต่หก
เนี่ยนี่มันเคยออก
อืม
3 4 5
มันคือออก3 4 5 4
เจ็บแอวปวดขาปวดแข้งโอ้
หาเงินก็บ่ได้พอเมีย
คุมื้อร่างกายบ่ดี
หาเงินบ่พอค่าใช้เมียน้อยจ้ะ ปกติเอาเงินติดหมอไปให้เมียน้อย
อืม
นี่ละสิหานำหมู่นี่ละ ไป
น่ากลัวเจ๊ เจ็ดใบปะ
สีสูงก็มีอยู่บ่
โอ้สีสูงบ่เคยเห็นจักเทื่อหรอก
สีต่ำก็มีสีสูงก็มี
เอาเปิดโอ้ยมักอีหลีคันลงสิ
มากันไว้ซื้อสีต่ำสี่ใบ
โอ
กิน
มีแต่
้
เบิด
สามกับสองคือ3
ย
2อีกเด้อ โอ้อยู่แต่3 2
สามสอง
นี่คือน้อยก็ได้ 20,000 มาอยู่
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอเค